สวัสดีครับ เก้าโมงตรงของวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อันนี้ผมเอาพระซุ้มกอกุ วัดพิกุลมารีวิวฝากเพื่อนๆกัน เมื่อคลิปก่อนหน้านู้นผมจำได้ว่าผมเคยพูดว่า ทำไมวงการวิทยาศาสตร์ทำไมนักธรณีวิทยาทำไม นักโบราณคดีสามวงการนี้เขาถึงรุดหน้าเขาถึงพัฒนาได้เขาถึง เขาถึงพูดตรงกัน เพราะว่าสามวงการนี้เขาไม่มีคำว่าผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องครับ ทำไมวงการพระเครื่องไทยเราถึง พูดไม่ตรงกัน ความเห็นทำไมวงการพระเครื่องถึงมีความเห็นที่ขัดแย้งกันไปกันมาเต็มไปหมดเลยอันนี้ เพราะว่าความคิดผมนะครับเพราะว่าวงการพระเครื่องเราเนี่ย มีผลประโยชน์เข้ามาทับซ้อนอ่าก็เลยมีความมีความขัดแย้งภายในนะครับผมใช้คำว่าภายในกันแล้วกันเพราะว่าเท่าที่ผมอยู่ใน อยู่ในวงเพิ่งจะเข้ามาครับผมเพิ่งจะมาจับพระแล้วก็รีวิวเนี่ยได้ประมาณ อันนี้เข้าปีที่สองละ ก็เริ่มจะเห็นว่าเออบางบางครั้งนะครับเออมันก็มีมีบางอย่างที่ไม่ตรงกันอยู่หลายอย่าง ผมจะหยิบยกสักตัวอย่างหนึ่งที่ไม่ตรงกันก็แล้วกัน ยกตัวอย่างเช่นพระสมเด็จเนี่ยครับบางคนบางท่านบอกผลิตน้อยบางท่านมีบอกเอ่อสมเด็จพระพุทธจารย์โตทำน้อยแค่ไม่กี่องค์ แต่บางท่านบอกทำเยอะบางท่านลงทุนไปหาหลักฐานมาว่า เอ่อทำน้อยเพราะอะไรเพราะมีการซื้อขาย ขนาดหลวงวิชาเอ่อหลวงอะไรสักอย่างนั้นประกาศซื้อสมเด็จ ในราคายี่สิบหรือสี่สิบบาทตั้งแต่สมัยพศไหนก็ไปหยิบยกมาก็ไม่มีคนเอาไปขายให้ เอ่อพูดง่ายก็คือไม่มีใครเอาพระสมเด็จไปขาย อ่า คือมันคือทุกคนก็หยิบหยิบเอา เอาความคิดความอ่านของตัวเองเนี่ยเอามาสนับสนุนความคิดตัวเองถูกไหมครับ อ่าแต่บังเอิญเรื่องพระสมเด็จเนี่ยผมอยู่ข้างทำเยอะครับเพราะอะไรผมถึงผมถึงให้นิยามว่าพระสมเด็จได้ทำเยอะดูจากสมเด็จพระอาจารย์โตเอาหินเอาเอาพระซุ้มกอเอาเศษพระกำแพงหักเอาเศษพระ เอ่อเผาผงสุพรรณหักเนี่ย ขนมาสองลำเรือนั่นก็แปลว่ามีสมเด็จพระอาจารย์โตมีแนวคิดว่าจะต้องสร้างเยอะแน่ถึงเอาพระพระ ซุ้มกอหักที่เก็บได้เนี่ยครับเอามาถึงสองลำเรือ ก็เพื่อเอามาเพื่อจะสร้างเยอะนั่นแหละครับ แล้วดูสัดส่วนที่ใส่ลงไปในองค์พระ เอ่อพระสมเด็จหนึ่งองค์นี้เราจะเห็นหินหรือไปหินอิฐซุ้มกอหรือพระซุ้มกอเนี่ยแค่ไม่กี่แค่ไม่กี่จุด พูดง่ายถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเอ่อสมเด็จพระอาจารย์โตใส่ ใส่มวลสารของพระซุ้มกอลงไปแค่ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็แปลว่าส่วนที่เหลือท่านก็เก็บไว้ใส่องค์อื่นถูกไหมครับ อ่าปลายคลิปแล้วครับเพื่อนๆเดี๋ยวฝากคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันแล้วก็ถ้าจะขอบคุณมากถ้าเกิดกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจครับ สวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ